ว้าว โผล่ออกมาแล้วนะครับสิบชิ้น เฮ้ยสิบเอ็ดนะครับ ว้าว มัน เอ่อสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหกนะครับ ผมเนี่ยได้เดินทางมาหาท่านเทพรักษ์ แล้ว ตอนนี้เนี่ยเราจะถึงแล้วนะครับที่ท่านเนี่ยได้ นัดกับผมไว้ และในตอนนี้เนี่ยท่านก็ผมยังไม่รู้นะว่ากำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งผมเนี่ย ได้สัญญาแล้วว่าผมจะมาวันนี้ พร้อมกับมารับเบี้ยแก้นะครับ เอ่อ เบี้ยแก้เนี่ยเห็นว่ามีสิบเอ็ดชิ้น ของผมชิ้นหนึ่งแล้วก็ของ อ่า คนที่เข้ามาดูผมอีกสิบชิ้นใครไว ก็ได้นะครับ ยังไงก็ ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เนี่ยใครได้ไปแล้วบ้าง อ่าเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกรอบนะครับ คือผมเนี่ยจะมาขอ ท่านเนี่ย หวยนะแต่ว่าได้ของแถมเป็นเบี้ยแก้มาด้วยก็โชคดี เอาละผมจะบอกอย่างนี้นะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ไกลไม่ไกลจากท่านเทพรักษ์เลยนะครับไม่ห่างเลยด้วย ท่านนี่อยู่เพียงแค่ไม่กี่ ก้าวที่เราอยู่นี้ ผมจะพาทุกคนได้เข้าไปหาท่าน เพื่อรับ อ่า ของหรือว่ารับบุญนะครับ ไปฝากทุกคน แต่ ผมไม่รู้ว่า อาจะมีอะไรบ้างนะที่ท่านจะพูดกับผม เดี๋ยวทุกคนเนี่ยก็รอฟังไปพร้อมกับผมนะ อ่าบางคนเนี่ยก็ ไปถามกิจเขานะว่าต้องทำอะไรอย่างงนบ้างอย่างงี้บ้าง ผมบอกไว้ก่อนนะเขาเนี่ยก็มีหน้าที่ติดต่อให้ผม ถ้าอยากรู้ก็ดูในคลิปครับแล้วก็ อ่าพยายามฟังเอานะครับให้จบคลิปเพื่อจะได้ไม่พลาด อ่าเกี่ยวกับต่างๆที่ได้เล่าไปนะครับแล้วก็กด หลายๆข้อหรือว่า ข้อดีข้อเสียอะไรแบบนี้นะเอาละเอาละเดี๋ยวเราเดินทางไปแล้ว ฝากติดตามไลน์แชร์กับผมกันด้วย ตอนนี้ ผมจะพาทุกคนได้เดินทางไปหาท่านแล้ว แต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะ ท่านไม่ได้นั่งที่เดิมแล้ว อ่าผมลืมบอก ท่านได้ให้ผมนำ ผ้าชิ้นชิ้นนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อไปรับของจากท่าน ท่านบอกว่า โชคดีนะที่ผมยังเก็บไว้อยู่ อ่าเดี๋ยวผมจะ ไปรับรวมกันเลยนะครับทั้ง สิบเอ็ดชิ้น นกแถวนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมคิดว่า น่าจะมีผลไม้ป่า อาตกอยู่ หรือว่าออกผลนะครับ มันก็เลย อาศัยอยู่แถวนี้กันเยอะนี่นี่นี่ อ่าผลไม้แบบนี้ผมไม่รู้นะว่าหวนกินหรือเปล่า เอาละ เราจะได้ไปเจอกับท่านเทพรักษ์แล้วอีกไม่ไกลจากตรงนี้ ตอนนี้นะครับเราได้ใกล้ที่จะถึงท่านแล้ว เพียงเดินไปด้านบนนี้นะ แต่ ต้องพยายามหามองดีๆนะ ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ย จะมองไม่เห็นท่านนะครับ ท่านได้เคยบอกผมไว้แล้ว ท่านจะให้เห็นเพียงคนที่ท่านเนี่ยได้ให้เห็นอย่างเดียว เดี๋ยวก่อนนะ ท่านอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าท่านเนี่ยอยู่ตรงจุดจุดไหนเดี๋ยว ผมมองหาก่อน ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะครับ น่าจะแถวด้านบนนู้น เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมขึ้นได้หรือเปล่า สงสัยจะยากนะเพราะ ผมเนี่ย แบกสัมภาระ ใบใหญ่ด้วยนะครับ เราไปตามทางดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นท่านเลย
เจ้าก็มานี่ก่อนสิ
อ้าว เอ้ย มองหาตั้งนาน ว้าวท่านมา นั่งแถวนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับผม ค่อนข้างจะ เหนื่อยนะครับ โอ้โหแถวนี้ สวยเหลือเกิน ท่านมารอผมนานหรือยังครับ
ข้าอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ว้าวท่านมาเร็วมาก เดี๋ยวผมจะวางสัมภาระให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็กราบไหว้ท่าน เทพารักษ์ เหมือนอย่างเคย
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เจ้าไม่ได้มาหาข้าเนี่ย
ก็เหมือนเดิมครับ ผมเนี่ยตื่นตาตื่นใจหรือว่าตื่นเต้นมากที่ได้ได้มาพบท่านวันนี้ เอาละเดี๋ยวผมขอกราบไหว้ท่านก่อนนะครับ ผมจะวางของให้หมดก่อน
เจ้าระวังนะแถวนี้มันลื่น
เผลอไม่ได้นะครับเดี๋ยว ของเนี่ยล่วงไปหมด เดี๋ยวผมจะกราบไหว้ใกล้ๆเลยนะครับ อ่า กราบไหว้ท่านเทพรักษ์ครับ ผมได้กราบไหว้เรียบร้อยแล้ว
เอาละเจ้าขึ้นมาที่นี่ได้แล้ว
ท่านเทพรักษ์เรียกผมขึ้นไปนะ ต้องเอาอะไรขึ้นไปด้วยไหมครับ
นำผ้าของเจ้าขึ้นมา
ผ้าเหลืองนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาท่านแล้ว ว้าวแถวนี้ เอาละเดี๋ยวผมวาง ของของผมก่อนนะครับ อ่า วางตรงนี้ก็ไม่ได้นะ ผมจะต้องวางตรงที่ ไม่รบกวนท่านนะครับ อ่าตรงนี้ดีกว่านะ ผมจะแขวนไว้กับท่อนไม้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว เอาละครับผมจะเข้าไป นำบ้าให้ท่าน เทพรักษ์ก่อนนะครับ ผมต้องพับให้เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวผมจะนำวางวางให้ตรงนี้นะครับ อ่าท่านเนี่ยได้ใช้เวลา ในการทำเนี่ยนานนะครับ ผมได้ออกมารอแล้ว ท่านบอกให้ยืนรอตรงนี้
อาวุธประจำกายของข้าทั้งสิบ ชิ้น จงปรากฏต่อหน้าสถานที่แห่งนี้เพื่อ
ว้าว โผล่ออกมาแล้วนะครับสิบชิ้น เฮ้ยสิบเอ็ดนะครับ ว้าว มัน น่าทึ่งมาก เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน ต้องรอให้ท่านเนี่ยเรียกผมเข้าไปดูก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยผมไม่มีสิทธิ์เข้าไปใกล้นะครับ เป็นช่วงพิธีอยู่ รอให้ท่านเนี่ยทำพิธีเรียบร้อยก่อน
อาวุธประจำกายของข้าทั้งสิบเอ็ดชิ้นนี้เนี่ย ข้าได้ปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็น เบี้ยแก้เพื่อ นำไปมอบให้กับมนุษย์ แล้วก็ เชื่อสาเหตุที่ข้าเนี่ย ต้องทำให้มันกลายเป็นแบบนี้ เพื่อปกปิดตา ไม่ให้เผย ถึงร่างแท้จริงของสิ่งของนี้ บัดนี้ ของทั้งสิบชิ้นนี้เนี่ย มันก็ได้ปรากฏต่อหน้าเจ้าแล้ว หวังว่า ผู้ที่ได้เคี้ยวมันไปเนี่ย คงจะได้ของชิ้นนี้ไปด้วยนะ นี่เป็นของทั้งสิบเอ็ดชิ้นที่ข้าเนี่ยได้ทำขึ้นมา แต่ว่า มีเขี้ยวอีกหนึ่งชิ้นที่ข้าไม่ได้ให้ไป เอาละท่านเข้ามานั่งใกล้ก่อนสิ
อ่าครับ ว้าวว้าว ช่างน่าตื่นตาจริงๆเลย
วันนี้เนี่ยข้าจะไม่ให้ของบางอย่างหรือว่าสิ่งนี้กับท่านก่อน ข้าเนี่ยจะให้ท่านอยู่กับข้า ให้ครบสองวันที่ข้ากำหนด เพื่อที่ว่าข้าเนี่ยจะทดสอบลูกหลานของข้า ว่าพวกเขานี้เนี่ย จะไว้ใจหรือเชื่อถือได้ไหม และจะเกิดความโลภหรือไม่ แต่ถ้าหาก ผ่านการทดสอบของข้าเนี่ย ภายในสองวัน หลังจากที่ท่านเนี่ยอยู่กับข้าแล้ว ท่านก็จะรับ ของทั้งสิบเอ็ดชิ้นนี้ พร้อมกับเลขที่ข้าจะให้ท่าน กลับไปพร้อมกับมือ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย ท่านจะต้องอยู่รับใช้ข้า ให้ครบสองวัน ท่านเป็นยังไงบ้างจะรับหรือไม่
อ่าผมรับครับแต่ว่าผมจะถามว่า อ่าลูกหลานท่านที่ท่านว่าเนี่ยก็คือ อ่าคนที่ดูเราเนี่ยเป็นลูกหลานท่านใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว หวังว่าพวกเขาเนี่ยจะรอได้นะ ถ้ารอไม่ได้เนี่ย ถือว่าไม่ผ่านการทดสอบ ข้าเนี่ยรู้ได้เลยว่า มีใครบ้างที่กำลัง หมาย สิ่งของทั้งสิบเอ็ดชิ้นนี้ แต่ถ้าพวกเขาปรารถนาแล้วเนี่ย เกิดความโลภหรือรอ ให้ข้ากำหนดถึงสองวันไม่ได้เนี่ย ก็ขอให้เตรียมใจไว้เลยนะ แต่ถ้าผู้ที่รอได้เนี่ย ก็ จะได้ตามปรารถนา และ ของชิ้นนี้เนี่ย ที่ท่านได้ไปเนี่ย ก็จะได้ปกปกป้องรักษา และเกิดเป็นภัย ที่ดี แต่ ผู้ที่ เกิดความโลภรอไม่ได้เนี่ย ก็จะทำให้ชีวิตเนี่ย ลำบากขึ้นไปอีก ข้าเนี่ยไม่อยากให้พวกเจ้าเนี่ย เกิดความโลภ และรอให้ครบภายในสองวัน นี่เป็นสิ่งที่ ข้าเนี่ยกำหนดขึ้นมาเอง หวังว่าทุกคน หรือใครๆก็ตาม จะผ่านการทดสอบของข้า ภายในสองวัน
อ่า ถ้าเกิดว่าครบสองวันแล้ว ท่านให้ผมมาแปลว่าท่านอ่า พวกเขาเนี่ยผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วจะรู้ได้ยังไงครับ อ๋อผมลืมไปว่าท่านเนี่ย สามารถมองเห็นได้ อ่าขอโทษครับ แล้วทั้งสิบเอ็ดชิ้นนี้เนี่ย ท่านจะวางไว้แบบนี้จนครบสองวันใช่ไหมครับ
ใช่
ท่านครับแล้วถ้าโดนฝนเนี่ย จะไม่เปียกอะไรเลยใช่ไหมครับ
ยิ่งโดนฝนเนี่ยยิ่งดีเลย เพราะว่า ยิ่งมันโดนน้ำบริสุทธิ์ อานุภาพของมันก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละระยะสองวัน ที่ฝนนี่จะตกลงมาอีก
อ๋อท่านจะบอกว่าสองวันนี้เนี่ย จะเป็นฝนบริสุทธิ์ที่ท่านเนี่ย นำลงมา เพื่อทำพิธีสองวันนี้ แล้วก็เป็นการทดสอบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ว้าวว้าว
มันโดนน้ำนี้เนี่ย อานุภาพของมันก็จะทูนขึ้นเรื่อยๆ หม้อแก ครบ เอาเป็นว่า ถ้าครบสองวันแล้วเนี่ย ถ้าไม่มี ปัญหาใดๆเกิดขึ้น ท่านก็ได้รับของชิ้นนี้ กลับไปยังโดยไม่มีปัญหา
อ่าครับ เอาละ เดี๋ยวหลังจากสองวันนี้เนี่ย ผมจะอยู่กินกับท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวเจ้าเนี่ยไปเตรียม ที่พักอาศัยข้าก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันที่นี่แหละ
เอาละ ตามที่ได้ยินนะครับ เดี๋ยวอีกสองวันเนี่ย ถ้าไม่มีเหตุอันใดนะครับ น่าจะวันที่ยี่สิบแปด นะครับ ถ้าวันที่แปดเนี่ยผมจะรีบสับขาไปถึง อ่าไปให้เกียรติเขาเลยนะ เพื่อให้ส่งให้ทุกคน อ่าอย่างที่บอกไป โปรดรอนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องทำได้ ผมจะไม่บอกนะครับว่า ท่านเนี่ยกำลังทดสอบเราอยู่ อ่าให้ใจทุกคนเนี่ยปรารถนาเอา และ ผมเชื่อว่ามันจะต้องเป็นไปได้ที่ ทุกคนเนี่ยจะ ไม่เกิดความโลภอีกครั้ง เพราะว่าท่านบอกว่าถ้าเป็นไปได้ราบรื่นแบบนี้เออถ้าสองวันเนี่ยเป็นไปได้ราบรื่นเนี่ยท่านจะ อวยพรให้สำเร็จ แล้วก็ให้ทั้งสิบเอ็ดชิ้นเนี่ยไป เลยนะครับ เอาละยังไงก็รอผมหน่อยนะ วันที่แปดครับ เราจะนำกลับไปพร้อม ทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนทำได้ขึ้นเยอะขึ้นอยู่กับทุกคนแล้ว